เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดพิธีดำหัวผู้อาวุโส นายกสภามหาวิทยาลัย อธิการบดีและนายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในงานมีกิจกรรมการประกวดขบวนแห่ การประกวดส้มตำและลาบพื้นเมือง เพื่อสืบทอดประเพณีปีใหม่เมืองของชาวล้านนา โดยมีคณะผู้บริหารและบุคลากรทุกหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ซึ่งจัดขึ้นณอาคารแผ่พืช มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้ารอบวันทันข่าวทาง
มีอาจารย์บัณฑิตมานิตมี
MJU Channel วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่
แม่เพียรอาจารย์ติ๊ก
พิธีรดน้ำดำหัวผู้อาวุโสและอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ซึ่งวันนี้เขาจัดกันที่โดมแพพืชแล้วก็มีทุกคณะมาร่วมงานกับเราเจ้า ตอนนี้อยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจำเนียรยศราชอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้วันนี้ท่านจะได้มาอวยพรปีใหม่เมืองให้กับทุกคนเจ้า
ครับก็ขอกล่าวสวัสดีเป็นกำเมืองเนาะเพราะว่ามันเดือนเดือนเมษาเป็นไอ้ปีใหม่เมืองเรา สิ่งที่ผมอยากจะอู้ว่าหมู่เฮานะครับจะเป็นชาวแม่โจ้นะครับหรือว่าประชาชน ท่านใดก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นเป็นมหาวิทยาลัยของของคนทุกคนนะเป็นมหาวิทยาลัยของของประเทศชาติเนาะไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง สิ่งที่อ้วนนับแรกก็คือต้องขอขอบคุณ โดยเฉพาะบุคลากรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทุกคนนะรวมถึงนักศึกษา
ขณะนี้น้องติ๊กขับไป
ที่ได้ช่วยกับเป็นองค์ประกอบได้ช่วยกันเนี่ยการได้ช่วยกันทำงาน
น้องยี่ขบวนหมดหรือยังเจ้า
เพื่อกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับเพื่อการศึกษาเพื่อการช่วยเหลือจากบ้านต่างๆมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านไปก็เหนื่อยยากกันก็เป็นเรื่องที่ม่วนด้วย
เดี๋ยวจะเข้าขบวนไปก่อน
นะครับเดี๋ยวนี้แม่โจ้เขามีแนวทางพัฒนาที่ชัดเจนแล้วนะครับมีแผนมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชีวิตมันคืออย่างที่เขาพูดนะครับเป็นสิ่งที่
แต่เดี๋ยวนี้ขบวนมัน ก็ยัน ไม่เทปนะ คนก็ตกนะ
เข้าใจละ เขาต้องดูแลเรื่องเกษตรโดยเฉพาะเรื่องเกษตรอินทรีย์เขาจะดูแลเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเขาจะดูแลเรื่องวัฒนธรรมเขาจะอยู่กับโลกความเป็นจริงนะครับเขาจะใช้เทคโนโลยีที่บัทำลายมนุษย์บัทำลายสิ่งแวดล้อมและบัทำลายหมู่เดียวกันการสุดท้ายแม่โจ้จะอยู่กับความดีจะอยู่กับความสามัคคีและก็หลักธรรมาภิบาลนะครับอันนี้คือหลักการที่เขาแม่โจ้เขาทำงานกันอยู่ร่วมกันนะครับที่ต้องขอบคุณและที่สำคัญในอันนะครับที่หันอย่างที่พูดตะกี้นะครับหันข้างหลังโดยวันนี้เป็นวันรดน้ำดำหัว
มันไม่ค่อยมาถึงเรื่อง ครับสำหรับกิจกรรม ก่อนจะเข้าสู่พิธีการ
สิ่งนี้คือการรักษาประเพณีวัฒนธรรมดีงาม
ดำหัว
จะเป็นของมหาเจ้าแม่โจ้จะเป็นของมหาเจ้าเชียงใหม่ของล้านนาเป็นของประเทศไทย
ผู้อาวุโสและอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อันนี้เป็นเรื่องของวัฒนธรรมครับช่วยกันดูแลรักษานะครับ
ก็จะมีการประกวดส้มตำนะครับ
ครับในโอกาสสงกรานต์ปีใหม่ มาถึงนี่นะครับในสิ่งที่ผ่านไปผ่านอย่างเขาเนี่ยการไปมันกระทบกระทั่งกันบอกแต่บางทีผมก็แย่โมห้องพอใจ
กรรมการประกวดส้มตำจะจัดการประกวดที่ไหน
นะครับอาจจะทั้งกายวาจาใจนะทางใดทางหนึ่ง
ก็เตรียมกันเรียบร้อยนะครับเพื่อให้
แต่ผมเชื่อว่าผมจะทำเพื่อความถูกต้องโดยทำเพื่อมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทำเพื่อสังคม
การดำเนินการวันนี้กระชับเข้านะครับ ขอให้เสียเวลา
บางทีบ่ถูกใจก็ต้องขอขออภัยด้วยบางครั้งพวกเขาก็มาเนี่ยผมอาจจะบ่ถูกใจครับอย่างผมพ้องแต่ผมเป็นคนมาถือนะครับเป็นคนมาถือเพราะว่าผมว่าบางทีผมก็ว่าผมมันบ่ฮู้เนี่ยก็แก้ไขกันเนี้ยช่วยกันทำไปแล้ววันหนึ่งคนก็อยู่ฮู้ความจริงว่าไอ้หยังเป็นไอ้หยังนะครับอันนี้ก็เขาต้อง ขอสุมาลาโทษกันด้วยสิ่งจะฝากในช่วงปีใหม่นะครับความถูกต้องความถูกใจเนอะขอฝากไว้ด้วยความถูกใจฟังดีๆนะครับบางครั้งเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาการรักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องของอัตตา
ครับที่เจ้าที่หันนะครับ คณาจารย์เก่าๆ
นะบางทีก็ทำให้เขาบ่มีความสุขไปทางที่บ่ดี
ท่านผู้อาวุโส หลายท่านนะครับ
เพราะนั้นต้องใช้ความอดทนครับ
ก็จะมี
ที่จะลดละเลิกหรือว่าทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดความถูกต้องถ้าเกิดความถูกต้องกับหมู่เฮาถ้าเกิดความบ่ถูกต้องกับแม่โจ้ก็จะไปเนี่ย
รองศาสตราจารย์ พิเศษยงสุทธิชัยนะครับอดีต อธิการบดี
บางครั้งมันถูกต้องกับเฮามันถูกต้องกับแม่โจ้แต่มันบ่ถูกต้องกับประเทศชาติเกิดจะไปเนี่ย
และอัน ป้าศรีนะครับ อาจารย์เสริมทรัพย์อาจารย์เกียม
เพราะนั้นขอให้แยกแยะระหว่างความถูกใจความถูกต้อง
นะครับไอ้ลักษณ์นะครับ
ก็ดีนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่สิ่งใดที่หมู่เฮาทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ก็จะมีอาจารย์สมิทวาริช มีอาจารย์คุณมาก
เป็นประโยชน์ต่อตัวเฮาและสังคมสิ่งใดบ่ผิดกฎหมายบ่ผิดศีลธรรมก็ขอให้เฮามีความสำเร็จนะครับทั้งส่วนตัวทั้งครอบครัว
รองจอหอ มีอาจารย์ ท่านนายกสภามหาวิทยาลัย
ทั้งการทำงานเพื่อพบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง
นะครับมาอยู่ แล้วดรนายกนะครับ
และมีความสุขกันยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณครับ
นายก
เจ้าขอบคุณท่านอธิการบดีและเดี๋ยวช่วงนี้ทางทีมงานจะ
สวัสดีครับ
สภามหาวิทยาลัย
พาทุกท่านไปชมขบวนอันสวยงามอลังการของคณะสำนักต่างๆตลอดจนพิธีดำหัวของแม่โจ้ในวันนี้เจ้าขอเชิญชมเจ้า
นายกสมาคม
ครับ